สวัสดีครับผมบิ๊กร้านพูนสุขการเกษตรนะครับผมวันนี้เรามีสินค้ามาอัปเดตให้ลูกค้า ได้ชมนะครับผมตัวนี้จะเป็นเรือรดน้ำนะครับผมสี่จังหวะโมเดล GXH ห้าสิบ นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม สองพันยี่สิบสอง นะซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นตัวเก่านะจะเป็น body สีเขียวนะครับผมบล็อกเครื่องยนต์เดียวกันนะซึ่งตัวนี้ได้เปลี่ยนใหม่เป็น body สีแดงนะเนื่องจากสีเขียวนะตัวเดิมนะ ตรงตรงเนี้ยมันจะพับออกด้านนอกนะครับผมซึ่ง จะมีปัญหาในเรื่องการขนส่งนะบางทีขนส่งวางไม่ถูกท่าหรือว่ามีการกระแทก ก็คือขอบมันจะแตกง่ายนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น body สีแดงซึ่งพับเข้าด้านในนะครับผมแล้วก็จะมีพับลงนะครับผมเพื่อเสริมความแข็งแรงนะ ซึ่ง จะมาแก้ปัญหาตรงนั้นไปนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ย ได้เพิ่มมาเป็น กรองอากาศนะและชุดคาร์บูเรเตอร์นะยกขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับผมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนะซึ่ง ข้อเสียของตัวนั้นก็คืออการ service นะหรือว่าการ บำรุงรักษานะครับผมก็จะทำได้ยากนะซึ่งตัวนี้นะก็จะทำให้การ บำรุงรักษานะครับผมได้ง่ายขึ้นนะตัวนี้จะมีชุดกรองอากาศนะเราถอดออกสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับผม ตัวนี้นะแล้วก็ถังน้ำมันนะครับผมเปลี่ยนนะครับผม รุ่นรุ่นก่อนนี้จะจะดูใหญ่กว่านี้นะ ตัวนั้นจะความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะส่วนตัวเนี้ย เพิ่มขึ้นเป็นสองลิตรนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็มีฝา เปลี่ยนชุดฝาถังน้ำมันใหม่นะครับซึ่งตัวเดิมเนี่ยมันจะไม่มีรูอากาศนะซึ่งซึ่งตัวเนี้ยก็จะมีรูอากาศนะก็จะช่วยให้เวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับผม ช่วยให้ไม่ให้ถังน้ำมันเนี่ยบีบตัวเข้านะครับผมแล้วก็ ตัวเนี้ย เวลา เร่งเครื่องแรงนะครับผมซึ่งทำให้การจ่ายน้ำมันเนี่ยได้เสถียรมากขึ้นทำให้เครื่องไม่สะดุดนะครับผมซึ่งตัวอื่นเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมตัวนี้ชุดปั๊มใบพัดต่างๆเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะฮะซึ่งมีความแข็งแรงทนทานนะเครื่องยนต์แรงนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่แรงนะครับผม ห้าสิบซีซีนะของทางร้านพูนสุขการเกษตรนะครับผมโอเคซึ่งเมื่อลูกค้าซื้อจากทางร้านไปนะก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้นะซึ่งจะมีหมายเลขลำติดไปนะครับผมก็คือสามารถ เวลาเรือมีปัญหาต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามผมได้ตลอดนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนของ ของแถมนะก็จะมีสายส่งน้ำห้าเมตรนะครับผมตัวนี้เป็นสายดับเพลิงอย่างดีนะ แล้วก็จะมีบัวรดน้ำนะครับผมสองหัวนะครับผม อย่างดีนะครับผมแล้วก็จะมีชุด face shield มีแว่นตากัน ฝุ่นนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเนี้ยกรวยตวงน้ำมันเครื่องนะกรวยเติมนะครับผมแถมให้แล้วก็จะมี ชุดซ่อมบำรุงนะครับผมแล้วก็จะมีปลอกรัดให้นะอย่างดีมีแบบมือบิดได้แล้วก็ไขควง แล้วก็แบบลวดนะครับผมสี่ตัวเพราะว่ารุ่นเนี้ยแรงดันค่อนข้างเยอะนะครับผม ซึ่ง จะต้องรัดท่อส่งน้ำเนี่ยตรงเนี้ยสองชั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับผมถึงประสิทธิภาพของตัวใหม่นะครับผม โอเคสตาร์ทติดง่ายนะครับผม เทน้ำออกแล้วนะ โอเค อันนี้เดินเบาสุดเลยนะครับผมอันนี้แทบไม่ได้เร่งเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเร่งให้ดูนะครับผม ดูความแรงนะครับผม บอกเลยว่าสุดจัดนะตัวนี้แรงมากนะครับผม พี่แนวลงอีกนิดนึง อ่าโอเค นะครับผมพุ่งไกลมากนะตัวนี้ นี่น้ำแรงนะครับผมน้ำเต็มเลยนะนี่นะครับผม จี เอ็กซ์ เอช ห้าสิบนะ อ่ะพี่แดงลองปรับกระจายให้ดูหน่อย โอเคน้ำแรงนะผมโอเคปรับพุ่งไกลเลย โอเค จริงๆการรดน้ำเนี่ยเราจะเร่งไม่เยอะนะเนี่ยจริงๆแค่นี้เอาลองปรับกระจายแค่นี้ก็พอเลยนะผมว่านะเนี่ยนะครับผม โอเคทำให้ โอเคก็จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วก็ ทำให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนนะทำให้เราสูบได้นานมากขึ้นนะครับผมตัวนี้ ตอบโจทย์มากนะครับผมตัวนี้แรงนะ ไม่ว่าจะเอาไปรดน้ำต้นไม้นะครับผม รดน้ำผักนะครับผมดันสปริงเกอร์นะสายน้ำพุ่งนะครับผมตัวนี้ได้สบายนะหรือว่าจะเอาไปล้างรถ ไถรถเกี่ยวข้าวได้นะครับผมตัวนี้ดันขึ้นเขาได้สบายนะครับผมตัวนี้ ใบพัดใหญ่นะครับผมตัวนี้ โอเคตัวนี้ก็สำหรับที่ซื้อไปนะก็จะมีสติกเกอร์ลำติดไปนะครับผม โอเคเมื่อลูกค้าซื้อกับทางร้านเรานะเราก็จะทำการ ตรวจสอบให้ลูกค้าอย่างดีก่อนทำการจัดส่งนะเช็คปั๊มนะครับผมมีน้ำรั่วซึมไหมถ้ารั่วซึมเนี่ยน้ำจะหยดลงมาให้เราเห็นเลยนะครับผมตัวนี้นะโอเคหมุนครับผม โอเคนะครับผมอ่าหมุนหมุนเลยครับ โอเค โอเคเราจะหมุนให้ดูลูกค้าดูความสมบูรณ์นะครับผมตัวนี้นะครับผมด้านล่างนะจะมีกรองนะครับผมสแตนเลสอย่างดีนะไม่เข้าสนิมนะครับผมตัวนี้นะ จะช่วยกรองพวกฝุ่นต่างๆ เข้าในตัวปั๊มนะครับผมโอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะเรือรดน้ำ อ่าสี่จังหวะนะโมเดล GXH ห้าสิบ สามารถโทรมาสอบถามหรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด แปด นะครับผมสามแปดสี่นะร้านพูนสุขเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมมีปัญหาต่างๆนะโทรมาสอบถามผมได้ตลอดนะครับผมไม่มีทอดทิ้งนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเรือรดน้ำสี่จังหวะโมเดล GXH ห้าสิบ นะครับผมของทางร้านพูนสุขการเกษตร ก็สามารถโทรติดต่อหรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปดแปดสามแปดสี่ ตามรูปด้านล่างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกเดียวกันกับอของเครื่องสูบน้ำนะของ Honda นะโมเดล GXH ห้าสิบ นะครับผมซึ่งอะไหล่ทางร้านจะมี support ลูกค้านะครับผมมีปัญหาติดต่อได้ตลอดนะครับผมไม่มีทอดทิ้งลูกค้านะ ก่อนทำการจัดส่งนะครับผมทางร้านก็จะทำการลองเรือให้ลูกค้า อย่างดีนะพร้อมถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูความสมบูรณ์ของตัวเรือทุกอย่างก่อนทำการจัดส่งนะครับผมเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อเรือจากทางร้านเราไปใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม สำหรับราคานะครับผมตัวนี้โอนจ่ายจัดส่งฟรีอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับผม ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ